รายงานสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล IQA AWARD ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนสาธิตวัดพระบรมธาตุ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากำแพงเพชรเขตหนึ่ง ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยสิบสอง คน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบสี่ คน ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตวัดพระบรมธาตุ ดอกเตอร์ณัฐกรสารปัง มีระบบและกลไกบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพตามเกณฑ์ IQA Award มีองค์ประกอบดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ สถานศึกษาได้จัดให้มีประชุมวิเคราะห์มาตรฐานแผนพัฒนาชาติ นโยบายของรัฐและต้นสังกัด ผลการวิเคราะห์ สวอต และวิเคราะห์ ดี อี จากความคิดเห็นของผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง โดยจัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน คณะกรรมการดำเนินประกันคุณภาพภายใน มีการจัดทำประกาศมาตรฐาน จัดทำคู่มือการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา จัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาระยะ ห้า ปี แผนปฏิบัติการประจำปี โดยพิจารณาจากการวิเคราะห์วิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายของสถานศึกษา เพื่อนำไปสู่การจัดทำโครงการและกิจกรรมของสถานศึกษา มีการดำเนินโครงการโรงเรียนมีความสุข เพื่อพัฒนาผู้เรียนไปสู่อัตลักษณ์ของสถานศึกษา โดยตั้งเป้าหมายให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะในระดับดีเลิศขึ้นไป ในร้อยละ แปดสิบ การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสาธิตวัดพระบรมธาตุ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรัก ความผูกพันต่อสถานศึกษา โดยมีการกำหนดค่าเป้าหมายด้านคุณภาพผู้เรียน คือร้อยละ แปดสิบ ของผู้เรียน มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับดีเลิศขึ้นไป ด้านกระบวนการบริหารจัดการและการจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา และด้านกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ อยู่ในระดับดีเลิศ มีการประชุมประกันคุณภาพภายใน เพื่อนำข้อเสนอแนะจากการประเมินคุณภาพภายนอก และการติดตามตรวจเยี่ยมสถานศึกษา มากำหนดมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่สอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้นของต้นสังกัด และบริบทของสถานศึกษา องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน ผู้บริหารสถานศึกษาแสดงออกถึงการเป็นผู้นำ โดยผ่านการใช้นวัตกรรมการพัฒนาโรงเรียนเชิงระบบ ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษา ภายใต้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ ของสถานศึกษาอย่างรอบด้าน มีการจัดอบรมเชิงปฏิบัติการให้ความรู้ ด้านการประกันคุณภาพภายในให้แก่ครูผู้สอน มีการประเมินทบทวนติดตามตรวจสอบคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการในกลุ่มบริหาร สี่ ฝ่าย มีการวิเคราะห์มาตรฐานและตัวบ่งชี้ เพื่อนำไปสู่การจัดทำโครงการกิจกรรม เพื่อตอบสนองตามเป้าหมายของแต่ละมาตรฐาน จัดทำปฏิทินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาประจำปี โดยผู้บริหารสถานศึกษา มีการติดตามการดำเนินงานโครงการกิจกรรม ทั้งก่อนการดำเนินงาน ระหว่างการดำเนินงาน และหลังการดำเนินงาน ด้วยวิธี After Action Review สถานศึกษามีการจัดทำปฏิทินการดำเนินงาน จัดให้มีกิจกรรม พี แอล ซี เป็นประจำทุกสัปดาห์ เปิดโอกาสให้ครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน ได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ รวมถึงเป็นการเรียนรู้และพัฒนาตนเองร่วมกันในด้านต่างๆ องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน สถานศึกษามีการจัดประชุมคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายใน เพื่อประเมินตนเองตามมาตรฐาน มีการใช้เครื่องมือที่มีคุณภาพ และวิธีประเมินที่หลากหลาย เช่น แบบประเมินผู้เรียนแบบรายบุคคล แบบประเมินความพึงพอใจของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อสถานศึกษา แบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการติดตามการดำเนินโครงการกิจกรรม มีการจัดทำรายงานผลการประเมินตนเองที่รายงานต่อต้นสังกัด และดำเนินงานการจัดทำแฟ้มฐานข้อมูล มีการเผยแพร่รายงานประจำปีของสถานศึกษาผ่านเว็บไซต์ สถานศึกษามีการรวบรวมข้อเสนอแนะ จุดเด่นและจุดที่ควรพัฒนาของมาตรฐานตัวบ่งชี้โครงการ และกิจกรรมต่างๆ มาร่วมกันวิเคราะห์ เพื่อนำไปสู่การพัฒนาต่อไป องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ด้านผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการของผู้เรียน สถานศึกษาได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ เพื่อสนับสนุนผู้เรียน เช่น กิจกรรมการจัดการเรียนรู้บูรณาการโดยใช้ปัญหาเป็นฐาน พี บี แอล สถานศึกษาได้บูรณาการชิ้นงานเข้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกฝนทักษะความสามารถในการคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ พัฒนาแนวทางการแก้ปัญหาผ่านวิชา พี บี แอล สถานศึกษามีการจัดเตรียมเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับให้นักเรียนได้สืบค้น กิจกรรมเพิ่มระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การจัดการประเมินทดสอบอ่านออกเขียนได้ในทุกระดับชั้น ใช้แบบทดสอบจากเขตพื้นที่และสพฐ พัฒนาแบบทดสอบจากกลุ่มสาระการเรียนรู้วิชาภาษาไทย การจัดการประเมินทดสอบคิดเลขเป็นในทุกระดับชั้น มีการจัดกิจกรรมเพิ่มระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนวิทยาศาสตร์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนสร้างนวัตกรรมผ่านกระบวนการชิ้นงานทุกระดับชั้น การจัดการเรียนรู้บูรณาการคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อสร้างสรรค์นวัตกรรมด้วยปัญญาประดิษฐ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศทุกรายวิชา สถานศึกษามุ่งจัดการศึกษาตามความถนัด ความสนใจในการประกอบอาชีพ ด้านคุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน สถานศึกษาได้ดำเนินการเสริมสร้างความร่วมมือระหว่างสถานศึกษากับหน่วยงานภายนอก เพื่อให้ความช่วยเหลือสนับสนุน การมีจิตสาธารณะและอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมไทย สังคมโลก เช่น กิจกรรมจิตอาสา โดยนักเรียนร้อยละ เก้าสิบแปดจุดสองเจ็ด มีคุณลักษณะและค่านิยมที่ดีตามที่สถานศึกษากำหนด สถานศึกษาได้จัดโครงการที่แสดงออกถึงความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เห็นคุณค่าและความเป็นไทย เช่น การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ใช้แหล่งเรียนรู้ภายในชุมชน ในการเรียนรู้อันจะนำไปสู่ความภาคภูมิใจและดำรงรักษาไว้ โดยนักเรียนร้อยละหนึ่งร้อย มีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่สร้างความตระหนักในสภาวะการของโลกการเรียนรู้ และยอมรับที่จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นที่มาจากวัฒนธรรมที่หลากหลายได้อย่างมีความสุข มุ่งเน้นให้ผู้เรียนพัฒนาทางด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ผ่านกิจกรรมจิตศึกษา สถานศึกษามีการใช้นวัตกรรมพัฒนาโรงเรียนเชิงระบบ ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ มีการบริหารจัดการในกลุ่มบริหาร สี่ ฝ่าย มีการนิเทศภายใน สถานศึกษามีหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับความต้องการชุมชน และสอดรับกับหลักสูตรแกนกลาง และจัดวิชาเพิ่ม เช่น การจัดการเรียนการสอนแผนการเรียนภาษาจีน การจัดทำหลักสูตรท้องถิ่น การจัดกิจกรรมสำหรับนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษ สถานศึกษามีการจัดกิจกรรมที่มุ่งพัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพอย่างหลากหลาย เช่น กิจกรรมการจัดทำสื่อการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ด้วยโปรแกรม Blooket Wordwall Gamilab และ Kahoot การสร้างแบบทดสอบด้วย Google Form การสนับสนุนการจัดทำผลงานเพื่อขอเลื่อนหรือมีวิทยาฐานะ สถานศึกษาได้จัดสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาให้สะอาด ปลอดภัย สวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องเรียนที่ส่งเสริมบรรยากาศการเรียนรู้ การพัฒนาระบบสารสนเทศให้มีความสะดวก เข้าถึงง่าย รวดเร็ว และถูกต้อง ผ่านเทคโนโลยีต่างๆ เช่น ข้อมูลนักเรียนรายบุคคลผ่านระบบ ดี เอ็ม ซี ทุกปีการศึกษา ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน สถานศึกษามีการใช้นวัตกรรมผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง เพื่อขับเคลื่อนการศึกษาดังนี้ หนึ่ง นวัตกรรมจิตศึกษาเพื่อพัฒนาปัญญาภายใน สอง นวัตกรรม Problem Based Learning เพื่อพัฒนาปัญญาภายนอก สาม นวัตกรรมโรงเรียนวิถีพุทธเพื่อสร้างสติ สี่ นวัตกรรมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี เพื่อให้ครูมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้และพัฒนาสร้างสรรค์นวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสม การจัดทำแผนการเรียนรู้ที่สอดรับกับมาตรฐานและตัวชี้วัดหลักสูตร ด้วยวิธีการสอนที่หลากหลาย โดยครูทุกคนมีความสามารถในการใช้สื่อเทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนมีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก เปิดโอกาสให้นักเรียนแสดงความคิดเห็น เพื่อให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาอย่างเท่าเทียมกันในทุกด้าน องค์ประกอบที่ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ผู้บริหารสถานศึกษาและบุคลากรแกนนำ มีภาวะผู้นำในการบริหารจัดการสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาด้านวิชาการ ควบคู่คุณธรรมภายใต้บริหารการจัดการที่มีคุณภาพ พัฒนาสถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ มุ่งเน้นการเรียนรู้ทั้งแบบส่วนบุคคล และเรียนรู้เป็นทีม ฝึกฝนปฏิบัติและเรียนรู้อย่างต่อเนื่องตลอดชีวิต และมีการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ โดยมีแบบแผนทางความคิดที่ได้จัดการสะสมประสบการณ์ เพื่อให้เกิดองค์ความรู้ที่เหมาะสมกับทิศทางการพัฒนาสถานศึกษา สถานศึกษามีการเสริมสร้างความเข้มแข็งอันเกิดจากกระบวนการมีส่วนร่วม การหลอมรวมเป็นการดำเนินงานตามปกติของสถานศึกษา โดยมีวัฒนธรรมองค์กรและค่านิยมขององค์กร เพื่อไปสู่ความสำเร็จ สถานศึกษามีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ครอบคลุมครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกคน มีการจัดทำคู่มือการดำเนินงานคุณภาพภายในสถานศึกษา สถานศึกษามีการบริหารจัดการระบบสารสนเทศ ให้พร้อมใช้งานเป็นปัจจุบัน สามารถไปใช้ประโยชน์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช่น ระบบ ดี เอ็ม ซี ระบบปัจจัยพื้นฐานนักเรียนยากจน การบันทึกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน ด้วยระบบ คิว อินโฟ และเปิดโอกาสให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐานการศึกษา เช่น การขอความเห็นชอบและข้อเสนอแนะในการกำหนดมาตรฐานและตัวชี้วัด จากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน การรับการสนับสนุนงบประมาณจากผู้ปกครองโรงเรียนสาธิตวัดพระบรมธาตุ ในการจัดกิจกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษา การมีส่วนร่วมกับเครือข่ายผู้ปกครองในการจัดกิจกรรมกระชับความสัมพันธ์ บ้าน วัด สถานศึกษา การร่วมกันแก้ปัญหาสุขภาพกายและสุขภาพจิตกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลนครชุม การแลกเปลี่ยนเรียนรู้และถ่ายทอดงานการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาสาธิตวัดพระบรมธาตุ ร่วมกับชาวบ้าน ภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อเสริมเอกลักษณ์ของสถานศึกษาให้ยั่งยืนต่อไป